ครับผมสวัสดีครับผมน้ำมนต์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบิลลี่ครับ
ครับผมเรามาจากสะพานปูนนะครับผมรับบทเป็นคิมหันหรือว่าฮัมฮะ
ส่วนบิลลี่รับบทเป็นผ่านเพลงนะครับ หรือว่าเพลงครับ
เออเออ
เออ
character ผมนะฮะในเรื่องเนี่ย ผมจะเป็นเหมือนพระเอกซีรีส์อีกทีหนึ่ง
อืม
เป็นการแสดงซีรีส์ในซีรีส์อีกทีหนึ่ง
อ่า
ใช่ผมก็ค่อนข้างจะเป็นคนเป็นที่รู้จักในหมู่ของมหาลัย
อืม
ครับผมแล้วก็ผมเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องที่น้องผ่านเพลงจำผมไม่ได้ น่ะเป็นเรื่องที่น่าเศร้า
อืม
แล้วก็ผมก็ต้องมีวิธีการที่ทำให้เขา มีความจำที่กลับมาได้
อืม
เขาลืมผมแล้ว
ส่วนบิลลี่ก็จะเป็นเด็กมหาลัยครับ ที่ลืมคิมหัน แล้วก็บิลลี่อ่ะจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลงในเรื่องนั้นจะเป็นคนที่ชอบร้องเพลง แล้วก็ มีความหลังเรื่องดนตรีกับคิมหันแต่ว่า ก็ต้องรอเขามาช่วยให้เราหรือความจำกลับมาให้ได้
มันจะมีเราสามารถ spoil ได้ไหมครับเนี่ย น้องนิดหน่อยเนาะก็คือ ตัวผ่านเพลงเนี่ยเขาได้เจอเหตุการณ์หนึ่งที่ทำให้เขาช็อกคือเป็นเหมือนทำให้เขาเรียกเป็นโรคเหรอเป็นอาการหนึ่งแล้วกันนะครับที่มันทำให้ลืมอดีตไปช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
จนแบบว่าเราจำเขาได้นะ เหตุมาจากพี่พิงกี้เป็น
อืม เฮ้มาจากพี่พิงกี้
คนทำครับฟ้องเลยที่ทำให้เขาลืมผม
<laughs>
ครับนั่นแหละก็ทำให้เขาเหมือนเกิดอาการช็อกแล้วทำให้แบบว่าลืมเรื่องราวของเราไป ผมก็แปลกใจว่าเอ้ยเขาหายไปไหนพอมาเจออีกทีนึงเขากลับจำเราไม่ได้
อืม
เนี่ยครับน่าเศร้า
ใช่ครับเป็นเรื่องแรกของบิลลี่เลยครับ โหยพี่น้ำมนต์ <laughs>
ต่อไปดีนะ
เออ น้ำมนต์ช่วยเยอะครับก็แบบเรามีเวิร์กช็อปด้วยกันเนาะที่ผ่านมาก็แบบเวิร์กช็อปคู่อะไรเงี้ยน้ำมนต์ก็ ส่งมาเยอะ
เฮ้ย
เออ
ส่วนมากที่ผมอยากจะให้มันดีขึ้นคือด้วยเราเจอกันน้อยครับแล้วเราอาจจะชอบหาเรื่องที่มันแบบว่าโฟกัสเรื่องเดียวกันคุยกันได้แบบคุยผ่าน
อืม
IG ผ่านไลน์ได้เช่นเรา บิลลี่ชอบทักผมมาเรื่องบอลแบบดูบอลเฮ้ยคืนนี้เป็นไงบ้างนั่นเนี่ยพยายามหาอะไรที่มันแบบว่า
อ่า
เป็นเรื่องคุยอย่างเงี้ยมันจะได้ช่วยในการแสดงได้
อืม แล้วเราเชียร์ทีมเดียวเดียวกันด้วย
ใช่เหรอเชียร์อะไรเนี่ยเราเชียร์อะไร
บอกได้เหรอ
เชียร์อะไรเลยพูดสิ
เชลซีครับ
ดีมากถูกต้องทีมเดียวกัน
<laughs>
<laughs> ใช่ครับ
ไม่
อุ้ยงานอันนี้งานแรก
ไม่ อืมครับ
ครับ งานแรกเลย
ว่าจะได้เล่นคู่กันเป็นยังไง
เอาจริงตอนแรกอะผมไม่คาดคิดว่าจะได้เล่นว่าจะได้เป็นตัวหลักเลยด้วยซ้ำครับแต่พอมาปุ๊บผมอะจะเป็นคนที่รู้สึกว่าเข้าหาคนยากเพราะเข้าหาคนไม่ถูกไงครับแต่ก็พอเป็นบิลลี่ก็ทำให้รู้สึกว่าโอเคเรามีเรื่องคุยละเราชวนคุยได้อะไรเงี้ยก็ไม่ได้เจอปัญหาก็น่ารักดีครับใช่เป็นคนน่ารัก
เขาเข้าหาคนยากจริงไหม
ไม่นะของบิลลี่ถ้าที่รู้สึกนะน้ำมนต์ก็ปกตินะครับ friendly น่ารัก
โห
เออ
ผมกลัวแบบว่าคนชอบแบบมองว่าผมแบบว่าหน้าตาไม่น่าเข้าหาอย่างเงี้ย
เออ น่าดุเหรอ
เออแบบน่าดุอ่ะชอบทำพอเวลาผมอยู่คนเดียวผมก็ชอบแบบ ขมวดคิ้วแบบไม่รู้ตัวอะไรเงี้ยกลัวแบบว่าไม่กล้าเข้ามา
แล้วตอนที่รู้ว่าจะได้เล่นคู่กับเขาล่ะคะนักแสดงมากฝีมือ
อุ้ย
อุ้ย
ว่าไป
อุ้ย ก็ตื่นเต้นอ่ะเก่งน้ำมนต์แบบแสดงมาเยอะเลยอ่ะ
เอาจริงๆเรื่องนี้ก็ผมก็อยากจะบอกว่าจริงๆถึงแม้ว่าจะมีประสบการณ์เยอะแต่อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกของทั้งสองคนเหมือนกัน
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผมก็รับบทนี้เป็นครั้งแรกบิลลี่ก็รับบทนี้เป็นครั้งแรกฉะนั้นก็ถือว่าเป็นมือใหม่ทั้งคู่อยู่ดี
อืม
กดดันอยู่แล้วครับแต่ผมจะเอาแรงกดดันมาเป็นแรงผลักดันมากกว่า
เหมือนกันครับ
คือเหมือนแบบเหมือนแบบถามว่ากดดันไหมกดดันก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะเหมือนทำให้เราตื่นตัวตลอดเวลาเหมือนทำให้เรารู้สึกว่า
อืม
รอบคอบแล้วก็ทำให้เราแบบอยากทำให้มันดีที่สุดเพราะว่ามันมีแรงกดดันครับแต่ผมว่าถ้าเราไม่มีแรงกดดันเลยอ่ะเราจะแบบว่าไม่ได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแรงจูงใจหรืออยากทำอะไรอ่ะ
อืม ใช่ครับ
ฉะนั้นผมว่ามันดีนะที่เรารู้สึกว่ากดดันเพราะว่าเราอยากให้ผลงานมันออกมาดี
วายเรื่องนี้แตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงทำไมแฟนๆต้องติดตามเรื่องนี้
เอาแน่นอนเพราะว่าเป็นเราไงครับนี่
เออ <laughs>
ที่แตกต่างแน่นอนก็เพราะว่าเป็นน้ำมนต์และเป็นบิลลี่แน่นอนแล้วก็เชื่อว่า เราสามารถทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยตกหลุมรักเราได้เฮ้ยืเอาละ
อ ม
อวยไปละอวยตัวเองไปละ <laughs> ครับผมก็ทุกคนนอกจากผมกับบิลลี่เองเนี่ยทุกคนก็เต็มที่เหมือนกันฮะแล้วก็น้องๆพี่ๆทุกคนก็น่ารักมากๆตอนแรกผมเกรงว่าแบบเฮ้ยเราจะทำไงดีเพราะว่าเราไม่คุ้นกับการที่แบบว่าต้องมาเจอกับสังคมใหม่ๆเพราะว่าเราคุ้นชินกับการที่อยู่ค่ายแล้วก็เจอพี่เจอน้องเหมือนเดิมพอเรามาเจอสังคมใหม่ปุ๊บเฮ้ยมันก็ไม่ได้น่ากลัวเฮ้ยมันกลับกลายเป็นแบบเรา
อืม อืม
happy ด้วยซ้ำเราได้เจอเพื่อนใหม่ๆ
แล้วเรื่องนี้ได้ประกบได้เล่นกับนักแสดงมากฝีมืออย่างพิงกี้แล้วก็พี่อ้น
อ่ะ
ครับใช่
ใช่ครับ
พี่อ้นมาเวิร์กช็อปด้วยตัวเองเลย ครับผม
ก็พี่อ้นกับ พี่พิงกี้เนี่ยตอนแรกผมที่ผมรู้เนี่ยตื่นเต้นเหมือนกัน
อืมฮะ
พี่อ้นก็มีการแบบว่าแชร์ประสบการณ์ให้พวกเราทุกคนฟังเลยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้างแล้ววิธีการแก้ไขปัญหาเหมือนเป็นการแชร์ให้ฟังเนี่ยก็ดีเหมือนกันเราได้เห็นหลายๆมุมด้วยแล้วก็ยิ่งรู้ว่ามีพี่พิงกี้มาด้วยเนี่ยมันก็ผมอะตื่นเต้นนะเอาจริงกดดันเหมือนกันที่แบบว่ามีนักแสดงรุ่นใหญ่แต่สิ่งที่เราจะได้จริงๆอะคือเราจะได้อะไรจากเขาอยู่แล้วตอนแสดงอันนี้คือข้อดีเลย
อืม อืม
ที่เราได้รุ่นใหญ่มาถือว่าเป็นผลดีเลยอะสำหรับตัวเองที่เราได้เจอแม้จะกดดันก็ตาม
ครับ
ค่ะแล้วคนดูจะได้อะไรจากเรื่องนี้คะ
ได้ความสุขและความเศร้า
อ่ามีความเศร้า
แน่นอนเพราะเรื่องนี้ ซีรีส์เรื่องนี้แน่นอนว่ามันต้องเป็น ความรัก romantic comedy แล้วก็ต้องมีดราม่าด้วยฉะนั้นจริงๆเราอยากทำให้ซีรีส์ของเราเป็นซีรีส์ที่มันดูครบรสอ่ะ
อืม
ดูได้ทุกวัยแล้วก็ทำให้มันแบบอยากให้คนแน่นอนเราทำผลงานอ่ะเราอยากให้คนแบบชอบอยู่แล้ว เราอยากให้คนรักอยู่แล้วฉะนั้นมันไม่มีใครอยากทำผลงานแล้วก็ให้มันผ่านไปอยู่แล้วครับฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนชอบเรื่องนี้จะทำให้อย่างเต็มที่
อืม
ค่ะฝากเลยค่ะ
ก็สำหรับ แฟนๆนะครับถ้าเกิดว่ามีผ่านมาเห็นบิลลี่น้ำมนต์ก็อยากให้ติดตามซีรีส์เรื่องสะพานปูนนะครับก็สามารถที่จะ ดูพวกเราผ่านช่วงนี้ก็คือ Instagram Twitter แล้วก็ Facebook สะพานปูนนะครับเรามีการแชร์รูปแชร์ moment สนุกๆเวลาเราไปเวิร์กช็อปอะไรอย่างนี้ให้ ได้ชมกันนะผม
เป็นการแบบว่าแก้เหงาก่อนที่จะซีรีส์จะ on
ใช่
อะไรนะครับ
จะเห็นทางช่องทางไหน
จะเห็นทางช่องทางไหนจะเป็นการแบบสตรีมมิ่งออนไลน์มีด้วยเป็นช่องออนไลน์ก็มีครับแล้วก็น่าจะเป็นช่องฟรีทีวีก็น่าจะมีเหมือนกันเดี๋ยวไงจะไว้อัปเดตอีกทีหนึ่งใช่
ครับผม
แต่ที่แน่ๆนะฮะมีช่อง YouTube ด้วยไปตามน้ำช่องของผมเองอันนี้ดูได้ <laughs> ขายงาน
<laughs>
จะเห็นความ moment ของเราสองคนใน
เป็นไปได้ฮะผมก็พยายามคิดคอนเทนต์อยู่ให้มันแบบว่าเอาบิลลี่มาทำอะไรดีนะอะไรเงี้ย
อื
มีอยู่ครับ
ม
ฝากติดตามด้วย ครับผม